สวัสดีครับท่านผู้ชมดูมิชิดดาวนะครับแฟนเพจ YouTube แล้วก็แฟนเพจ YouTube หนังสือพิมพ์วิทยุสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดนะครับเป็นพันธมิตรกันเสมอมานะครับวันนี้ก็ผมคมสันต์ บุญวิทย์นะครับหรือแพทหรือแพทเทอร์นะครับมาในฐานะทั้งผู้สื่อข่าวพิธีกรที่เป็นอยู่แล้วแล้วก็เป็น PD มิสแกรนด์สมุทรสาคร สองพันยี่สิบ ด้วยครับกับ เหล่าสาวงามที่ได้รับตำแหน่งรองตำแหน่งเหมือนตำแหน่งพิเศษตำแหน่งหัวใจช่างภาพและผู้ชนะนะครับสวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครับก็จากผู้ชนะก่อนเลยครับ แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ ป๊อปคอร์น พนิดาจินดาน้อย มิสแกรนด์สมุทรสาคร สองพันยี่สิบ ค่ะ
ครับผมแล้วก็ เอ่อ นี่ครับ ทางนี้ก่อน ครับ
สวัสดีค่ะ ฟาง ทาริน แก้วมณีนะคะ ได้รับตำแหน่งรองอันดับหนึ่งมิสแกรนด์สมุทรสาครค่ะ
ครับแล้วก็ สีให้จาก
สวัสดีค่ะ น้ำเพียวบริษัทบัวมา ได้รับตำแหน่งรองอันดับสองมิสแกรนด์สมุทรสาครค่ะ
ครับแล้วก็สุดท้ายไม่ใช่รองอันดับสามเนาะเป็น
ค่ะ สวัสดีค่ะ กระแตค่ะ ได้รับรางวัล รางวัลขวัญใจช่างภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชื่อจริงครับ
เจนจิราของใสค่ะ
ครับผมสวยงามสวยสดกันทุกคนเลยเนาะสมกับเป็นสาว สองพันยี่สิบ ครับต้องถามก่อนความรู้สึกหมาดๆนะครับหมาดๆก่อนคาดหวังแค่ไหนก่อน
หนูคาดหวังมากเลยค่ะ แต่ว่าแบบ หมายถึงคาดหวังเรื่องอะไร
คาดหวังกับมงกับตำแหน่งอะไรเงี้ย
หนูคาดหวังกับมงมิสแกรนด์สมุทรสาครมากๆเลยค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆที่ หนูได้รับตำแหน่ง แล้วต่อจากนี้ค่ะ ไม่ว่าหนูจะต้องพัฒนาด้านด้านใดอะค่ะ หนูก็พร้อมที่จะพัฒนาเพื่อจะไปสู้ในรอบประเทศเพื่อให้เข้า มิสแกรนด์ไทยแลนด์ไทยแลนด์ให้ลึกที่สุดให้ได้
แล้วจุดเด่นที่เราชนะใจกรรมการคืออะไร
หนูหนูว่าน่าจะเป็นความ ตอนที่อยู่ห้องดำอะค่ะ หนูก็ หนูว่าความเป็นตัวเอง แล้วก็หนูสู้มากเลยค่ะ เหมือนตอนแรกหนูอ้วนกว่านี้ แล้วแบบมีคนมาเม้นเยอะตอนที่หนูลงประกวดมิสแกรนด์ไชน่านะคะ แล้วหนูก็พยายามลดพยายามลดแล้วตอนแรกทุกคนก็ว่าหนูเรื่องเดิน หนูก็พยายามเดินให้แบบมีสะโพกมากขึ้น
อันนี้คือฟิตเต็มที่เนาะ
ใช่
ซึ่งก็มีเวลาอีกแค่ไม่ถึงสองเดือน สิบเก้า กันยายนก็จะรอบตัดสิน Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบ
ใช่
แล้ว
ซึ่งต่อไปนี้ก็จะทำทำทุกอย่างให้หนักขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะปรับบุคลิกการพูดจะทำให้ สมุทรสาครเข้ารอบลึกๆของประเทศไทยให้ได้ค่ะ
แล้วนอกจากนี้ครับโซเชียลมีเดียที่แฟนๆแฟนใหม่แฟนเก่าจะติดต่อเราได้
Facebook ค่ะ ก็จะเป็น Facebook นะคะ พนิดาจินดาน้อยค่ะ ก็สามารถติดตามแล้วก็ร่วมเชียร์ป๊อปคอร์นได้ค่ะ
เฟซบุ๊กเป็นภาษาไทยเนาะ
ใช่ค่ะ ตรงตัวเลยค่ะ พนิดาจินดาน้อย
ก็ ร่วมแรงใจร่วมเชียร์มิสแกรนด์สมุทรสาครด้วยนะครับส่วน สาวงามรองอันดับหนึ่งและมีตำแหน่งอื่นด้วย
ใช่ค่ะ รางวัลผิวสวยค่ะ จากน้ำดื่ม สามสามสาม ค่ะ
อ่าแล้วก็จะได้เป็นพรีเซนเตอร์ตลอดหนึ่งปี
เวลาหนึ่งปีใช่ค่ะ
ครับ แต่นี่เป็นงานพรีเซนเตอร์ครั้งแรกป่ะครับ
ใช่ค่ะ เป็นงานพรีเซนเตอร์ครั้งแรกเลยค่ะ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ แต่ว่าก็จะทำให้ดีที่สุดค่ะ
อ่านี่ผ่านมาหลายเวทีไหมครับการประกวด
ก็ยังไม่ถึงห้าเวทีเลยค่ะ
ครับ
รู้สึกก็คิดได้ว่ามือใหม่อะค่ะ แต่ว่าปีหน้าก็จะลงใหม่แน่นอนค่ะ และก็จะทำให้ดีกว่านี้แน่นอนค่ะ
ทราบว่าน้องฟางเป็นคนใต้จังหวัดอะไร
จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
แต่ภาษาที่สองไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับภาษาสวีดิช
ภาษาสวีดิชค่ะ
ครับเพราะว่าไปไปร่ำเรียนและอยู่ที่ไหนมานะครับที่เมืองอะไรมา
ที่คอสตาดค่ะและพี่เตี่ยวนะคะ ได้ไปอยู่ตั้งแต่อายุ สิบห้า ค่ะ จนกลับมาเมื่อปีที่แล้วก็ระยะเวลาประมาณ สิบ ปีพอดีค่ะ
ครับผมครั้งนี้ก็ต้องดีใจแน่ๆแล้วก็เดี๋ยวก้าวต่อไปมี plan ยังไงต่อบ้าง
ก็มี plan ว่าจะลงเวทีมิสแกรนด์อีกในปีต่อๆไปแน่นอนค่ะ แล้วก็จะพัฒนาตัวเองไปให้เหมาะสมกับเวทีมิสแกรนด์สมุทรสาครอีกแน่นอนค่ะ
สั้นๆนิดนึงนะเดี๋ยวคนคนได้ตำแหน่งจะไม่งอนเนาะก็คืออยากให้พูดกับพูดและแปลด้วยสั้นๆกับเพื่อนๆที่อยู่สวีเดนที่เป็นคนสวีเดนพูดภาษาสวีเดนโชว์หน่อย
<laughs> ได้ค่ะ Hej allihopa! Så hoppas att ni kommer till till Thailand. I Thailand finns jättemycket saker som ni kan komma resa till. Så tack så mycket! ก็เมื่อกี้พูดว่าอยากให้ทุกๆคนที่อยู่ที่สวีเดนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่าคนสวีเดนนะคะ ได้มาท่องเที่ยวที่เมืองไทยนะคะ เพราะว่าเมืองไทยเรามีอะไรดีหลายอย่างค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าแล้วก็ต้องการติดต่อโซเชียลมีเดีย
ช่องทางติดต่อนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ทาง Facebook นะคะ ชื่อทารินแก้วมณีนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ Instagram นะคะ ทารินจุด เค เอ นะคะ ทารินก็คือตรงตัวเลยค่ะ T A R I N ค่ะ
ขอบคุณมากครับแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
สาวน้อยสดใสน่าจะอายุน้อยสุดใน
สวัสดีค่ะ
น้อยสุดในสี่คนหรือเปล่าดีครับน้องน้ำเพียวนะครับชื่อจริงชื่อ
ใช่ค่ะ ปริชัดบัวงามค่ะ
อ่าเขาเป็นคนที่สู้มาหลายเวทีเหมือนกัน
ค่ะ
ยินดีด้วยครับตำแหน่งรองอันดับสองเนาะ
ค่ะ
วันนี้พกความตั้งใจมามากเลยครับ
ก็เต็มเปี่ยมค่ะ
ตอนนี้เรียนที่ไหนครับ
ตอนนี้นะคะเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะคณะวิทยาลัยนวัตกรรมและการจัดการสาขาการจัดการเทคโนโลยีการ
มีอะไรอยากจะพูดบ้าง
ค่ะสำหรับน้ำนะคะเวทีต่อไปนะคะน้ำประกวดที่มิสแกรนด์นครปฐมนะคะก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้ำนะคะจะสู้ต่อไปให้ได้มงให้ได้ค่ะ
ไอจีด้วยครับ
ค่ะไอจีนะคะน้ำเพียวนะคะภาษาอังกฤษก็สี่หนึ่งค่ะ
ครับแล้วก็สามคำสุดท้ายสนใจช่างภาพนะครับน้องกระแตครับแนะนำตัวจ้าชื่ออะไรนามสกุล
ค่ะกระแตเจนจิราผ่องใสค่ะรางวัลขวัญใจช่างภาพค่ะ
สามนี้เป็นเวทีแรกไหมครับ
ใช่ค่ะเวทีแรกเลยค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ยี่สิบสองกำลังจะยี่สิบสามค่ะ
เรียนที่ไหน
ตอนนี้จบการศึกษาแล้วค่ะจากมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ
ก้าวต่อไปจะไปเวทีอื่นหรือยังไงต่อ
ต้องรอดูต่อไปค่ะว่าจะเป็นปีไหนก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะ
ครับฝาก Instagram หรือ Facebook หน่อย
ช่องทางการติดต่อนะคะ Facebook ก็คือ เจนจิรา พี เอส ค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ J A N E J I R A แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ พี เอส ค่ะ Instagram นะคะก็กระแต เจ เจ อาร์ ค่ะ กระแตก็ภาษาอังกฤษเหมือนกันค่ะ K R A T A E J J R ค่ะ
ฝากกำลังใจให้ทั้งสี่สาวนะครับ แล้วก็ฝากเชียร์มิสแกรนด์สมุทรสาครนะครับ น้องพนิดาจิตาน้อยหรือป๊อปคอนในเวทีใหญ่อีกสองเดือนข้างหน้าด้วยนะครับ กับมิสแกรนด์ไทยแลนด์ครับ ขอบพระคุณผู้ติดตามชมนะครับ แล้วก็แฟนๆนางงาม แล้วก็ผู้สนับสนุนสปอนเซอร์ และผู้มีพระคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากนะครับน้อง
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ๆขอบคุณครับ
ะ